นี่ครับวันนี้มาแต่งสวนเสร็จเรียบร้อยโหกลับไปแล้วเนี่ยโอ้ ลืมของสำคัญเลยนะต้องกลับมาอีกไงอ๋อ ขับรถมาชมเลย นี่ครับอ๋อนี่ครับ ขับรถเข้าในสวนเลยโน่นถนนอยู่โน่นอยู่ บรรยากาศ นี่ถนน นี่ขับรถมาชมกัน เจ้าฮอนด้าซิตี้กลับมาเอาของสำคัญเลยของฝากของน้องดำเพื่อนนะเข้ามาฝากเลย โอ้ลืมเลย ก่อนจะออกรถมาลืมเอาขึ้นเลยเดี๋ยวไปชมดูมีอะไรนะเดี๋ยวไปดูไปชมไปดูนี่บรรยากาศที่ในสวนเข้าในสวนเลย นี่เขาเข้าในสวน นี่ตัวนี้เลี้ยวนะโอ้โหเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยนี่นี่นี่ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวโอ้บรรยากาศนี่ บรรยากาศสวนข้ามาลุยๆหน่อยนะ ลุยๆหน่อยนะ นั่นเจ้า ด่างเจ้าดำอยู่นู่น เนี่ยเจ้าตู่ เนี่ยเจ้าตู่ด่างกับเจ้าตู่ดำมันออกมาวิ่งเล่นอยู่อย่างนี้แต่นี่ นะ นี่เดี๋ยวพาไปชมดูพาเดินเดินไปดู เดี๋ยวจะกลับรถตรงนี้ครับนะเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะจอดตรงนี้พาไปชมของสำคัญเลยของสำคัญนอไฟตรงครับ นอไฟตรง นอไฟตรงครับโอ้ไปดูหน่อไผ่อันใหญ่เลยสวยๆเลยนะ เรือเอาขึ้นรถเลยเนี่ย จับของกลับบ้านจะกลับบ้านแล้วครับในบรรยากาศที่สวนมะพร้าวชาวสมุยตำบลตลิ่งงามเนี่ยโน่นโอ้โหโน่นถนนอยู่โน่นอยู่ที่เข้ามาเดี๋ยวนี่เดี๋ยวไปชมเจ้าด่างตูบ เจ้าตูบด่างโอ้ เป็นไงล่ะเจ้าแต้มมาเจ้าดาวเจ้าด่างเจ้าแต้ม มาต้อนรับเลยมารู้มาจนมันรู้จักแล้วเนี่ย มันรู้จักแล้วเนี่ยมันรู้จักแล้วมันจะกระดิกหางมันรู้จักแล้ว นะ นี่ครับนี่ครับไปชมดูโอ้ บรรยากาศ มาแต่งสวนในช่วงนี้ครับเนี่ยวันนี้ โอ้แต่งเรียบร้อยแล้วขึ้นรถไปก็อ้าวลืมเลย ลืมของสำคัญเลยโอ้ นะรีบจะไปรีบไปอ่ะ รีบเลยลืมระวางไว้ โอ้ น้องดำเขาอุตส่าห์มาขวากจากสวนเขาอยู่ในโน้นเขามีสวนทุเรียนด้วยเขามีต้นไผ่ตรงด้วยก็คือถ้าเขาปลูกต้นไผ่ตรงมันไม่ยังไม่ได้แวะเข้าไปดูครับในสวนเขา โอ้เขาเอามาฝาก แม่เขามาฝาก หน่อไผ่ตรง นี่ครับหน่อไผ่ตรงสวยๆเลย นี่ครับ นี่ครับหน่อไผ่ตรง โอ้ ของอร่อยของดีเนี่ย ของดีเลยครับเนี่ยของดีเลย หน่อไผ่ตรงครับนี่ หน้าไผ่ตรงนี่เป็นไผ่ตรงนะ เอาไป ต้องเอาไปดองก่อนนะ ดองเขาบอกดอง2 คืนนะ ดองเกลือไว้ขวานเอาแกะเฉพาะที่เป็นอ่อนนะ ที่เป็นตัวอ่อนแล้วก็ที่เป็นอ่อนเนี่ยแล้วก็ขวานเป็นแว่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 นนะบางๆนะ ขวานบางๆแล้วก็แช่น้ำแช่เกลือไว้คืนหนึ่งแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็แช่คืนแล้วก็มาแกงส้มโอ้โหเยี่ยมชั้นหนึ่งเลยนะแกงส้มนะ นะ โอ้แกงส้มอร่อยชั้นหนึ่งนะเขาบอกแกงส้มนะแกงอะไรก็ได้ มาผัดมาอะไรก็ได้เนี่ยโอ้เยี่ยมเลยเนี่ย หน่อไผ่ตรงครับหน่อไผ่ตรงโอเคนะก็ไว้มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะอยู่ในโน้นสวนเขาอยู่ในโน้นครับนะสวนคุณดำนะน้องดำนะก็มีหน่อไผ่ตรงด้วยเนี่ยแล้วก็มีทุเรียนด้วยโอ้โหเยี่ยมเลย โอ้ชั้นหนึ่งเลยเนี่ย บรรยากาศดีมากนี่ครับเนี่ยหน่อไผ่ตรง เอาเจ้าแต้มตูบตูบแต้มโอ้โห ตูบแต้มแต้มตูบโอ้โหนี่ครับ เอามาตั้งโชว์ตรงนี้หน่อย โอ้เยี่ยมมากนี่ครับ เนี่ยโอ้โห หน่อไผ่ตรงครับ หน่อไผ่ตรงหน่อไผ่ตรงสวยๆเลยนี่ เนี่ยหน่อไผ่ตรงโอ้โหนี่ครับ นี่ครับหน่อไผ่ตรงสวยๆนี่ นี่เฮ้ย นี่ครับ นี่ วางไว้นั้น วางมันก็อยากจะอยู่ นี่ครับนี่ อ้าวเราไปต้องสวยๆเลยบรรยากาศนี่ สวยๆเยี่ยมนะ นะโอเคนะ แล้วก็แวะมาเที่ยวชมอ่ะเราไปตรงสวยๆเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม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 นะอยากให้แวะมาเที่ยวชมพักผ่อนได้โอเคครับเยี่ยมครับ บรรยากาศดีมากครับเยี่ยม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 